พุ้นน่ะ มาเทออกแล้วก็บ่น้อยเด้พี่น้องจ๋า มาฮอดบ้านแล้วมาเทใส่ถาด เตรียมตัวทำความสะอาดกัน บ่น้อยเด้นี่ได้มานี่ บ่แม่นสิเป็นกิโลพุ้นบ่ พุ้น ดอกกำลังกินแซ่บละส่ำนี่ ดอกอ่อนๆ ออกใหม่ๆ อ้อๆ เอา มาจ้ะ ทำความสะอาดเห็ดกัน นี่ล่ะจ้า เห็ดเหลืองที่ไปเก็บมา บางทีละล้างแล้วทำความสะอาดแล้วนี่ ล้างประมาณสามสี่น้ำพุ้นล่ะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูเกี่ยวกับเห็ดเหลืองที่เฮาไปเก็บมา ข้อยสิเฮ็ดเป็นอัน spagetty ใส่กับเห็ดเหลืองเนาะจ้ะ มาจ้ะ มาเข้าครัวนำกันกับยายจิ๋ว เข้าครัวนำข่อยก็เบิ่งเอาเพื่อความบันเทิงเด้อจ้ะ ข่อยก็บ่ได้มีความเก่งความชำนาญ ผู้ใดเฮ็ดเก่งแล้วก็สิอาจสิขัดใจเพิ่นจักหน่อยเนาะ ข่อยก็สิเฮ็ดไปตามสไตล์ของข่อยนี่ล่ะจ้ะ มีหยังก็ใส่ลงไป บ่ได้มีสูตรหยังดอกจ้ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดก่อน ลงไปเจียวให้มันหอมๆ อยู่เมืองนอกเพิ่นก็พากันเฮ็ดกับข้าวกินเอาเองเนาะ ส่วนมากแล้ว ไปซื้อเพิ่นกินก็บ่ไหวดอกจ้ะพี่น้อง ตกจานหนึ่งเมนูหนึ่งนี่ก็ 1,000 กว่าบาทแล้ว ไปสองคนก็ 2,000 3,000 แล้ว แค่คาบเดียว ไปกินข้างนอกซุมื้อก็บ่ไหวจ้ะ บ่มีเงินเสียให้เพิ่นดอก แพง ถ้าเฮาไปซื้อกับข้าวนี่ ซื้ออาหาร ซื้อของสด ซื้อผัก ซื้อหยังมานี่ อาทิตย์หนึ่งไปเทื่อหนึ่งนี่ ซื้อมาเทื่อหนึ่งก็ประมาณ 5,000 4,000 5,000 กินได้เป็นอาทิตย์จ้ะ เอามาเฮ็ดกับข้าวกินได้เป็นอาทิตย์ แล้วถ้าเจ้าไปซื้อกินข้างนอก 5,000 นี่เจ้าได้กินเต็มที่ก็สองมื้อเด้อ บ่ได้พอสามมื้อดอกเงิน 5,000 นั่น แม้แต่จะไปนั่งกินกาแฟเค้กซื่อๆ นี่ก็ โอ้ เป็นเงินไทยก็หลายร้อยแล้วจ้ะ บ่ต้องไปนับเรื่องอาหารจานหลัก แพงไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเป็นหยังจั่งว่า พวกมาอยู่ต่างแดนเพิ่นพากันเฮ็ดกับข้าวกินเองติ เพราะว่าซื้อเพิ่นก็บ่ไหวดอกจ้ะ แพง กินข้างนอกบ่ไหวจ้ะ ของแพง นี่แหละก็เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังยายจิ๋วคือไม่เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ ประหยัดได้ก็ประหยัดซอยกัน เงินทองมันหายาก เศรษฐกิจมันแฮงบ่ดี เบิ่งไปเพื่อความบันเทิงเด้อจ้ะ อาจสิเฮ็ดบ่เป็นบ่ถูกสูตรเพิ่นก็อย่าว่ากัน แล้วก็ใส่กระเทียมไปจ้ะ กับภาษายายจิ๋วก็เป็นคนอีสานเนาะ ก็บ่ได้ถนัดเรื่องอาหารฝรั่งเพิ่นปานใด ก็เฮ็ดได้เป็นบางอย่างจ้ะ สิให้แซ่บก็บ่แซ่บ ก็บ่เก่งปานนั้น แค่พอกินได้ spagetty เนื้อเด้อจ้ะ ใส่เนื้อสับลงไป เนื้อเป็นเนื้อกวางจ้ะ เนื้อกวางบด ผัดก็จั่งผัดใส่กระทะ ที่ไปๆ มาๆ คือเปลี่ยนใส่หม้อติ ผัดใส่กระทะแล้วมันคนบ่สนุกจ้ะ มันกระเด็นออก เพราะว่าข้อยต้องใส่น้ำซอสเพิ่นลงไปอีก ย้านมันล้นเกินไป ก็เลยเปลี่ยนใส่หม้อจ้ะ เอา หลังจากเนื้อสุกแล้ว ก็สิใส่เห็ดลงไปจ้ะ เห็ดเหลืองของเฮานี่ล่ะ ใส่ลงไปจักหน่อย เอา เอาเสร็จแล้วก็ใส่ผงอันนี้จ้ะ ผง spagetty สำเร็จรูปเพิ่นนี่ล่ะ ยายจิ๋วผัดหลายจิ๋วก็สิใส่เบิดซองเลยเด้อ แล้วก็ใส่บักเขือเทศกระป๋องนี่จ้ะ มะเขือเทศเป็นกล่องนี่ล่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นอันมะเขือเทศอีกแบบหนึ่งจ้ะนี่ ใส่ลงไป หลายโพดก็สิเปรี้ยวเด้ ปรุงเครื่องด้วยเกลือ ใส่เกลือไปจักหน่อย ผงออริกาโนจ้ะ ใส่ผงออริกาโนไปหน่อยหนึ่ง กับพริกไทย ใส่เป็นพริกไทยดำป่น เป็นน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็เบาไฟลงจ้ะ ตุ๋นมันไปไฟอ่อนๆ ซอสก็บ่ต้องเฮ็ดเหลวแฮง มันบ่แซ่บ เดี๋ยวสิข้นๆจักหน่อยค่อยแซ่บจ้ะ เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อเตรียมต้มเส้นกันต่อเลยจ้ะ มื้อนี้เส้น spagetty ก็สิใช้สองแบบเนาะ เป็นหยังคือใช้สองแบบวะติ แบบหนึ่งมันเปิดแล้วเนาะจ้ะ เนี่ยมันเปิดแล้วมันเหลืออยู่หน่อยเดียวนี่ ยายจิ๋วก็สิเอามาต้มใส่กัน แล้วก็สิเปิดห่อใหม่ใส่อีก เกลือบ่ได้ใส่หยังเลยในหม้อนี่ ต้มน้ำเปล่าๆนี่ล่ะจ้ะ ให้น้ำเดือดๆแล้วก็เอาเส้นลงต้มโลด ระยะเวลาการต้มของยายจิ๋วก็สิประมาณ 12 นาทีจ้ะ บ่ต้องต้มหลายมันสิเหลือเนาะ บัดใหม่สิกินจั่งต้มกินใหม่จ้ะ ส่ำกินเบิดเทื่อเดียวก็พอ มันเหลือแล้วมันบ่มีผู้กินจ้ะ เส้นมันแห้ง ต้มง่ายๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ กดเพิ่นลงไป น้ำซอสเฮ็ดหลายจักหน่อยก็บ่เป็นหยังจ้ะ เหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินมื้อใหม่ ไว้ถ้าอุ่นกิน แต่ว่าเส้นนี่เวลาเหลือแล้วมันแห้ง บ่เป็นตากินจ้ะ ต้มแต่ส่ำพอกินก็พอ เอา รอ 12 นาทีก็ได้การแล้วจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ สไตล์การเฮ็ดกับข้าวของยายจิ๋วก็สิง่ายๆบ้านๆ บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยัง เอาตามที่ความถนัดเจ้าของเฮ็ดได้ล่ะจ้ะ ปรับไปตามวัตถุดิบที่เจ้าของมี เอา คุณสามีเสิร์ฟหลายแหน่จักหน่อย อาหารฝรั่งเพิ่น ซอสนี่ก็ข้นได้ที่คักแล้วจ้ะ หอมห่วยๆ สปาเก็ตตี้เห็ดมันปู ลองเอามาดัดแปลงใส่มันสิแซ่บบ่ บ่ได้ใส่พริกป่นเด้อนี่ ย้านคุณสามีว่าเฮ็ดไปทั่วทีป นี่จ้า ตักเสิร์ฟกันเลย ร้อนๆ ยายจิ๋วมักใส่น้ำซอสหลายๆ เวลากินสปาเก็ตตี้ คือจั่งกินขนมจีนคือกัน มักใส่น้ำยาหลายๆจ้ะ ก็เลยสิตักให้เพิ่นหลายๆ คือเจ้าของมัก เอา มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน